ทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ ก็ ตากแห้ง เยอะตากแห้งนะครับ เพื่อที่จะซ่อมแซมตรงที่เป็นรูๆแบบนั้นนะครับ เป็นรูแบบนี้ ใส่ให้มันแห้งแห้งก่อนสัก ช่วงนี้ยังไม่ถึงเที่ยงเท่าไหร่ประมาณบ่าย 4 โมงจะมาปิดนะครับ แล้วใน ช่องน้ำทิ้งนะ่ะเรา ใส่น้อยเกินไปนะงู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 เดี๋ยวนะครับ ก็ ปล่อยตากแดดมันไม่ทำให้ปูน จืดนะครับ แบบนี้คือแดดมันจะทำให้ มันแห้งเวลา เราปะซ่อมนี่มันจะติดดีมากกว่านะครับ ทีนี้งานตัวนี้ก็ทิ้งไว้ก่อน ช่วงนี้ความจริงก็คือต้องขุดตัวนี้นะ มาติดกำแพงไว้ เพื่อที่จะลาดปูนเนาะแต่ เอาทิ้งเที่ยงวันแบบนี้ออกแดดไม่ได้นะครับ เราก็จะไปทำคลองนี่คือตัวคลองนะครับ คลองที่ขึ้นไปนู่นแหละ อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะลงไปสระน้ำตรงนู้นที่ผมใช้เวลาขุดเป็นปีนะครับ คลองนี้เอามือขุดนะครับ แต่บังเอิญคนงานนี่มาขุดตัวนี้ มาใส่สระว่ายน้ำนี่มันเลยลึกเกินไปนะเราต้องหาดินมาถม แต่ตอนนี้ยังไม่ทำความสะอาดนะครับซึ่งโกยน้ำออกจากสระมาเทตรงนี้ เราจะเริ่มทำความสะอาดตัวนี้ก่อน ตัวคลองนี้ แล้วก็ดูรู้สึกว่าจะลึกเกินไปนะ คนงานเขาขุดมาใส่สระนะครับ มันก็เลยลึก ผมเองทำไว้นี่ก็ไม่ลึกมันจะตื้นๆซึ่งเหมาะสำหรับจะก่อริมคลองเนาะประมาณสัก50-60 เซนอย่างนี้ ไอ้นี่มันลึกเป็น เกือบเมตรก็มีบางที่นะ เนี่ยทำไว้เดิมนะครับเนี่ย ทำไว้เดิมแค่นี้ ถ้าขนาดนี้เนี่ยเอาลงอีกนิดเดียวสัก10 เซนนี่ก็คงจะเริ่มก่อได้แล้ว นี่ก็คงต้องระบายที่ดินตรงนี้นี่มาเกลี่ยแถวนี้ แต่ก่อนอื่นก็ต้อง เผานะผมว่า จะเผาทำลาย ใบไม้ก่อน เพราะว่าเก็บไป ความจริงนี่คุยกับน้องก็อยู่ว่าให้มาเก็บใบไม้ ไปทำปุ๋ยหมักเนาะแต่ว่าเราเผาไปบ้างก็ดีนะ ก่อนที่เขาจะมา เพราะว่า เราจะได้ขุดคลองเอาแนวก่อนว่ามันกว้างขนาดไหนนะ ก็จะเผาแบบค่อยๆไปนะทีนี้เรามีน้ำนะครับ นี่เห็นไหม เยอะอยู่ ก็คือกระจายออก เวลาเราเผาแล้วมันอาจจะไม่ลึกมากนะครับ ดู มันจะลึกมาก เราถึงจะได้ทำความสะอาดคลองได้เนาะ แต่ก่อนอื่นนี้เราเตรียมน้ำไว้ก่อนผมว่าพรมน้ำไปด้วย ใบไม้เยอะมากเลยเสียดาย แต่ว่า เรา จะเคลียร์ปัญหาข้างหน้า ใช้วิธีค่อยๆเผานะครับเดี๋ยว ไปเตรียมน้ำกันนะ